Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส กาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้ อาหารสุนัขเพชรดีกรี เครื่องสำอางเรฟลอน โตโยต้าชัว ลอรีเอะซอฟต์แอนด์เซฟ พัดลมมิรา
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมารู้คะแนนกันแล้วนะครับตอนนี้กรุงเทพมี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กาญจนบุรีมีอยู่อีกสิบห้าคะแนน
แปลว่ากาญจนบุรีต้องทำให้ได้ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดขึ้นไปเพื่อชนะกรุงเทพได้เข้า
ห้าสิบเจ็ดคะแนน เพื่อชนะกรุงเทพ
มาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน
เจ็ดมาตัวหลังครับ เจ็ดสิบเจ็ดคะแนนครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะ กาญจนบุรีมีโอกาสเข้าไปชิงแน่นอนแล้วแน่นอนแล้ว
เป็นจังหวัดแรกนะครับที่เข้าไปรอชิงแล้วนะฮะ
เป็นจังหวัดที่หนึ่งนะฮะเป็นจังหวัดที่หนึ่งนะครับ
เหลือตรังกับกรุงเทพอยู่นะครับ
ตรังตอนนี้ต้องทำให้ได้
เก้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดคะแนน
ขึ้นไป
อย่างนี้ไม่ยากก็จะนึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่หัวเราะเท่าไรก็เท่ากัน
ตัวสุดท้ายเป็นเลข เจ็ดอีกแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนนะฮะ
เรียบร้อย ตอนนี้นะครับกรุงเทพมหานครมีคะแนน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กาญจนบุรีมีคะแนน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มาเป็นอันดับสองครับและอันดับที่หนึ่งครับตรัง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับเป็นคู่ชิงครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นการถ่ายทอดสดไปสู่ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
และคะแนนที่สำคัญก็คือคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมกาญจนบุรีเคยเป็นแชมป์ได้หนึ่งล้านไปแล้วตรังเคยเข้าชิงและแพ้คะแนนโหวต
อืม
นี่เป็นโอกาสที่สองที่เด็กๆพาตรังกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่คนทั้งประเทศแล้วนะครับ
นะฮะเราเริ่มโหวตตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kik Duu๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศระหว่างกาญจนบุรี
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
ทีมจังหวัดกาญจนบุรีพิมพ์หนึ่งครับ
นี่ไม่อยากรอก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่หัวเราะเท่าไรก็เท่ากัน
ตรัง
ช่วยโหวตให้พวกเราด้วยค่ะ พิมพ์สองค่ะ
ถ่ายทอดสดโหวตได้ตั้งแต่บัดนี้ ฮากันแบบสดๆกับสุดยอดเงาเสียงที่ได้รับคะแนนเต็มถึงห้าไลค์ เงาเสียงเป้ไฮร็อก เงาเสียงเสกโลโซ เงาเสียงไหมไทยหัวใจศิลป์ เงาเสียงอูธนทร รับรองความฮากันแบบสดๆหลังละครจบ